สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งตั๊กแตนฟักมื้อแรกจ้ะ อบวันที่ 2 สิงหาจ้ะ มื้อนี้วันที่ 11 มื้อที่ 9 แล้ว สิพามาเบิ่งว่าเพิ่นฟักละไป มาเลยจ้ะ มาเบิ่งพร้อมกัน ว้าว ฟักแล้วจ้า ฟักแล้ว ฟักแล้ว ตั๊กแตนคุณยายฟักแล้ว ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนจ้า ฟักมื้อแรก ว้าว หลายหลายหลาย พี่น้องหลาย อึบ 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 มาเบิ่งใกล้ๆ กันเลยจ้ะ เต้นโด่งเด้งโด่งเด้งโด่งเด้งล่ะจ้ะ ตัวขาวๆ นี่คือเพิ่งสิฟักออกจากอันนั้นเด้อจ้ะเด้อ นี่ซุมนี่ก็ยังเป็นนางอยู่เลย เพิ่งมุดออกมาจากไอ้ในขุยบักพร้าวจ้ะ อันขาวๆ จุดๆ นี่คือฟักของไข่ตั๊กแตนเด้อจ้ะ ฟักที่เพิ่นมุดออกมาเป็นโตนี่แหละจ้ะ นี่ ส่วนโตดำๆ นี่คือฟักมาหลายนาทีแล้วจ้ะ ออกมาจากฟักหลายนาทีแล้ว โตเพิ่นก็สีดำ พู้นน่ะจ้ะ เต้นโด่งเด้งโด่งเด้งโด่งเด้งอยู่ เดี๋ยวเฮาสิมาเคลียร์เบิ่งข้างล่าง เคลียร์เบิ่งในขุยบักพร้าวจ้ะ ว่าเป็นจั่งใดแล้ว ซุมที่เพิ่นบ่ทันได้ฟัก ไข่ยังตึงๆ อยู่จ้ะ การฟักของไข่ตั๊กแตนนี่สิใช้เวลาฟักอยู่ ทยอยฟักแล้วจ้ะเด้อ 4-5 มื้อพู้นล่ะ เพิ่นจึงสิฟักออกหมดทุกไข่ทุกฟักจ้ะ นี่ นี่ก็เป็นฟักที่บ่ทันได้ฟักจ้ะ เดี๋ยวคุณยายสิจกออกมาสู่เบิ่ง นี่เลยจ้ะ นี่เริ่มเป็นโตดำๆ แล้ว ฟักตึงๆ เริ่มมีหัวดำๆ แล้วจ้ะ อันคือหัวตั๊กแตนเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็น่าสิฟักมื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็สิน่าสิทยอยฟักแล้วจ้ะ เห็นบ่ ตึงๆ จั่งซี้ ไข่เฮาสมบูรณ์จ้ะ ไข่เฮาสมบูรณ์ ไข่เฮาดี ไข่เฮางาม นี่ ฟักหนึ่งก็สิมีหลายโตจ้ะ เห็นหัวดำๆ น่ะคือหัวตั๊กแตนเด้อจ้ะเด้อ เป็นหัวตั๊กแตนปาทังก้าจ้ะ เฮาเบิ่งแล้ว แล้วเฮาก็ปิดเก็บไว้จ้ะ กบด้วยขุยบักพร้าวคือเก่า กบเพิ่นไว้คือเก่าจ้ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ไข่ตั๊กแตนจ้ะ เฮาสิฉีดน้ำเพิ่มเข้าไปอีกจักหน่อยก็ได้จ้ะ คันมันแห้งไป เฮาก็ใส่อีพ็อกซี่ฉีด ฉีดพรมน้ำ ก็ระวังอย่าให้ถืกโตจ้ะ แต่ว่าถืกก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่าก็พยายามอย่าให้ถืกเพิ่นหลาย ฉีดพอชุ่มๆ เด้อจ้ะเด้อ อย่าฉีดเปียกหลาย ฉีดหญ้านำแหน่ เอาหญ้ามาให้เพิ่นบังแดดจ้ะ ใบตอง นี่คืออาหารของตั๊กแตนน้อยจ้ะ ใบตองกับหญ้าหวานอิสราเอลจ้ะ เสร็จเรียบร้อย มื้อแรกของการฟักก็สิประมาณนี้จ้ะ ติดอยู่ในฝาโฟมก็มี บ่จำเป็นต้องปิดฝาก็ได้เด้อจ้ะเด้อ เอาฝาออกไปเลย เดี๋ยวค่อยมาปิดตอนแลงจ้ะ แลงเราค่อยเอาฝามาปิด เพราะว่ากลางคืนเพิ่นสิบ่ฟักจ้ะ ตั๊กแตนเพิ่นสิฟักเฉพาะกลางเว็นแดดจัดๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ เอาเข้ามาเลี้ยงแดดร้อยเลยเด้อจ้ะเด้อ เอามาเข้าคอกเลย บ่ต้องย้านเพิ่นร้อนจ้ะ ยายก็มาใส่คอกเรียบร้อยแล้ว ให้เพิ่นชินกับแดดจ้ะ หลังคาก็เป็นหลังคาใส บ่ต้องใส่หลังคาทึบ บ่ต้องใส่ผ้าสแลมคลุมข้างบนเด้อจ้ะเด้อ หลังคาเพิ่นเด้อ เอาแบบประมาณนี้เลยจ้ะ เลี้ยงใส่แดดแต่น้อยๆ ให้เพิ่นชิน ให้เพิ่นแข็งแรงจ้ะ สำหรับคลิปนี้คุณยายก็ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อ การเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าโมจีน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า